สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำทำนาย Happy Tarot with Me นะคะกับวันนี้นะ วันนี้เป็น random นะคะ แล้ววันนี้ตุ๊กจะเปิดไพ่แบบใหม่อะตุ๊กบอกเลยนะคะ จะเปิดแบบเหมือนอารมณ์แบบ พลังงานของคุณและเขาอะไรแบบนี้แหละ เพราะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ การดูดวงความรักมันก็มีแค่คุณและเขาแหละ เราจะไปเปิดดูมือที่3ทำไมเราไม่ได้อยากรู้ toxic เปล่าๆถูกไหม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคนที่กดไลค์กด Subscribe คนที่มอบ Super Thanks ให้กับตุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พลังงานจะเป็นยังไง จริงๆไพ่วันนี้ตุ๊กคิดว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะว่าตุ๊กจะดูเท่าที่ตุ๊กเปิดได้กับไพ่กองที่ตุ๊กกำลัง in love อยู่ในช่วงนี้ อ่ะสำหรับที่ตุ๊ก in love โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอดู สองใบค่ะ อันนี้ จะเป็นฝั่ง คุณ อันนี้ฝั่งเขานะ โอเค ตุ๊กขอดูหน่อยค่ะมา ของเขาเอาไปนี้เลย ก่อนอื่นเลย ตัวคุณคือไพ่ manifestation ค่ะ จริงๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาเยอะมาก ตุ๊กคิดว่าช่วงนี้มันเป็นแบบเทรนฮิตเลยแบบ Lucky Girl Syndrome หรือเป็นอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวตุ๊กเองก็เชื่อในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แล้วตุ๊กก็ทำอยู่ แล้วก็หลายๆสิ่งที่ตุ๊กแบบคิดมันก็มาหาตัวเราจริงๆนะ แล้วมันก็ได้จริงๆ คือมันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะว่าบางทีจิตใจเรามันก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้น บางทีเราก็อยู่ในสถานที่ที่มันแบบว่า อย่างบ้านตุ๊กอย่างเงี้ยอยู่ในหมู่บ้านซึ่งแบบมีรถ วิ่งเข้าตลอด มีรถขายของ มีอะไรหรืออะไรเงี้ย บางทีเราก็ทำไม่ได้ แต่ว่าเราอาศัยช่วงตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ย สำหรับใครที่ manifest อยู่นะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 2 ช่วงที่ทุกคนแนะนำเลยก็คือก่อนตื่นนอน ตอนตื่นนอนค่ะ แบบไม่ต้องจับโทรศัพท์เลย แล้วพยายามแบบ realize ตัวเองว่าวันนี้คุณอยากตื่นมาแล้วเป็นคนแบบไหน เป็นอะไรยังไง หรือคิดในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าพลังงานตอนนั้นมันจะใสมาก กับอีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือตอนก่อนนอนค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ตุ๊กรู้มาจากเพื่อนตุ๊กนะ อันนี้แบบเพื่อนตุ๊กบอกมา เพื่อนตุ๊กบอกว่าช่วงที่ดีที่สุดตอนการคิดอะไรอ่ะ ก็คือตอนที่เราสลึมสลือ ช่วงแบบฝันสุดท้ายก่อนที่เราจะตื่นอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่เราแบบ เหมือนเข้าถึงในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดจริงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเราก็ต้องแบบ เหมือนรู้อะว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเขาไพ่เป็น spiritual maturity ค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ บางทีคุณอาจจะกำลังดิวกับใครบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า เชื่อมั่นในตัวเองในจิตวิญญาณ touch in God แบบ อะไรแบบสุดโต่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าแบบเรื่อง soulmate connection หรือเรื่องอะไรแต่ว่า เชื่อเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าพอเจอแล้วจะรู้ว่านี่คือใช่นะ คนที่เชื่อกับคนที่มีเซนส์ไม่เหมือนกัน บางทีเราก็อาจจะเชื่อมั่นใจมีวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณแบบ <coughs> ฉัน จิตใจมุ่งมั่นพอแน่พอ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ ไพ่คุณเป็นไพ่ของคนที่กำลังที่จะแบบ เขาเรียกว่า กำลังสร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างให้กับตัวเอง แต่ไพ่ของเขามันเป็นไพ่ของคนที่ เชื่อมั่นยึดมั่นทางจิตวิญญาณ หรืออาจจะเป็นคนเคร่งศาสนาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แบบ จริงๆไพ่ใบนี้ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องของการบ่งบอกถึงคนที่ มั่นใจในเส้นทางชีวิตของตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกเดิน ส่วนตัวคุณจะเป็นอะไรที่ ยังอยู่ใน ทุ่งลาเวนเดอร์ หรือยังเชื่อความเป็น lucky girl ของเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่ผิดด้วยกันทั้งคู่ จริงๆแล้วตุ๊กคิดว่าไพ่ของการ manifestation อาจจะเป็นไพ่ของคนที่ถ้าไม่หมกมุ่นจนเกินไป เป็นคนที่มีความแฮปปี้มากกว่าด้วยซ้ำนะคะ โอเค อย่างนั้นเรามาดูกัน ช่วงนี้คุณดูอ่อนไหว มาก เพราะว่าคุณรู้สึกคิดถึงใครบางคน ตุกไม่แปลกใจหรอกในเรื่องของความคิดถึงของคุณ เพราะว่าไพ่มันขึ้น manifest แสดงว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อ หรือไม่ได้อะไรใดๆก็ตาม จบความสัมพันธ์ไปแล้วหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณอยากได้เขากลับมา อยากได้เขากลับคืน คุณเลยรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ รู้สึกแบบ ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันทักเขาไปดีไหม ฉันกลับไปง้อเขาอีกครั้งไหม หรืออะไรแบบนี้ ไพ่คุณดูไพ่เป็นไพ่ของคนที่กำลังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ ให้กับความรู้สึกของตัวเองในช่วงเวลานี้ ส่วนตัวเขาอะเป็นคนที่ ตุกรู้สึกว่าตัวเขานะกำลังมองหาอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของตัวเอง แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของงาน การเดินทาง หรือในเรื่องของการที่จะ action อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จของตัวเอง แต่ว่าในทางเดียวกันนะคะ คนคนนี้เหมือนมีอาวุธแต่ใช้ไม่เป็น อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า คนที่มีวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณอะ บางคนมันก็ไม่ได้หมายว่าตื่นรู้หรือมีเซนส์เสมอไป เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ยังมีการลองผิดลองถูก แต่ว่าก็ยังอยากจะทำอะไรในแบบที่ตัวเองแบบต้องการอยู่นะคะ ในชีวิตของเขา ไพ่คุณพยายามอดทน move on จากความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ก็มีบ้างที่แอบหลุดว่า ฉันจะ กลับไปในความสัมพันธ์ดีไหม บางคนคุณพยายามจะปราบคนเจ้าชู้ หรือบางคนคุณพยายามที่ จะแบบ เชื่อว่าคนคนนี้จะแบบจะต้องรู้สิสัมผัสได้สิว่าฉันแบบเป็นคนที่แบบ เป็น safe zone ของเขาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะหาทางออกค่ะในการ move on เลยชัดเจนมากๆว่าคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากๆ แล้วพยายามที่จะฮีลใจตัวเองให้เข้มแข็งด้วยทุกวิถีทางนะคะ ส่วนตัวเขาไพ่เป็น7เหรียญค่ะ จริงๆตัวเขาเนี่ยตุ๊กคิดว่ามุ่งมั่นไปกับการหาเงินไปกับการสังสรรค์การท่องเที่ยว เขาก็ดูมีความสุขดีในแบบของเขานะ ในแบบที่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้อะว่าเขาเป็นแบบนี้ก็ได้ บางทีแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยอะไรว่าเขาทำอะไรอยู่ แต่ว่ามันก็มีโมเมนต์ของความเศร้านะ บางคนตัวเขาเองอาจจะพยายามทำอะไรเพื่อลืมความทุกข์หรือลืมความไม่สำเร็จในชีวิตของตัวเอง หรือลืมพยายามให้ลืมว่าเขาคิดถึงก็ได้ คนคนนี้เหมือนมองหาอะไรบางอย่างค่ะ เหมือนกำลังนึกถึงใครบางคนนะคะ อาจจะหมายถึงนึกถึงตัวคุณที่แบบก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความสุขร่วมกันหรืออะไรแบบนี้ หลายๆอย่างในชีวิตของเขาตอนนี้เขาดูมีความสุขแต่มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ แต่ตุ๊กคิดว่าคุณมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ แบบไม่ได้ lucky in love ก็อาจจะ lucky in game ในช่วงนี้ แต่ว่าคุณ ถ้าในเชิงความรัก ตุ๊กคิดว่าคุณพยายามที่จะ ตีค่าของตัวเองให้มันมีค่าแบบสูงเข้าไว้อะ เหมือนพยายามทำตัวให้เราเป็นควีน เราแบบว่า ไม่ใช่คนที่จะแบบว่าไปยอมอะไรใครง่ายๆ พยายามต่อสู้กับตัวเองค่ะ ตอนนี้คุณต่อสู้กับความรู้สึกของตัวคุณเองมากว่าจะพยายามฮีลใจตัวเองยังไงให้เรารู้สึกแบบเรามีคุณค่าจริงๆ หรือเรารักตัวเองเป็นจริงๆ ในแบบที่เราควรที่จะรักอะนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะแบบพยายามที่จะแก้ปัญหาแก้ความรู้สึกของตัวเองมากๆนะคะ ไพ่เป็น6เหรียญค่ะ แล้วมีไพ่ The Hermit ยังไงดีเนาะ ตัวเขาเองอะค่ะ มันอย่างที่ตุ๊กบอกเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอก ไอ้สิ่งที่เขาทำมันเป็นความรู้สึกเล็กน้อยที่ได้รับ ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิต ถ้าพูดกันตรงๆนะคะ และเขาก็พยายามมองหาอะไรใหม่ๆ ซึ่งอาจจะหมายถึงมองหาคนใหม่หรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ว่าตุ๊กคิดว่าไม่น่าจะใช่เป็นการเปิดช้อยหรือการมองหาคนใหม่ การเปิดช้อยอาจจะมีอยู่แล้ว แต่การมองหาคนใหม่เนี่ย ตัวสำหรับตัวตุ๊กนะ ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้มองหา แต่เขาอาจจะแค่มองหาสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะพยายามแบบอยู่คนเดียวให้ได้ อยู่กับความโสดตัวเองให้ได้ แบบหมกตัวอยู่ในห้องทำอะไรด้วยตัวคนเอง แล้วพยายามแบบบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันก็อยู่คนเดียวได้นะ คือไม่ต่างกัน จริงๆความรู้สึกของคนสองคนไม่ต่างกัน คือพยายามจัดการความรู้สึกตัวเองนะคะ ให้มันแบบ ไม่มีแง่ลบอะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ10 ดาบ คุณยังคงเชื่ออยู่ว่าเขาคือคนที่ใช่ แล้ววันหนึ่งเราจะวนกลับมาหากัน คุณยังมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้ แม้มันจะลิบหลี่ก็ตาม จริงๆทุกว่าพลังงานคุณค่อนข้างยึดติดกับคนคนนี้นะ ไพ่ถึงคือ manifest ไง มันไม่แปลกใจตรงที่ว่าคุณยึดติด คุณอาจจะ manifest เรื่องของ person ละ แบบ ตัว SP person น่ะ special person เลยอะ คือคุณอาจจะไม่ได้แบบว่า หวานแล้วอะว่าขอให้เป็นพลังงานดีๆแล้วแต่คุณแบบเริ่มที่จะหมกมุ่นกับมันตรงนี้ละเริ่มที่จะเชื่อกับมันตรงนี้มากๆก็เอาจริงนะตุ๊กอวยพรให้คุณทำสำเร็จนะเพราะว่าจริงๆตุ๊กคิดว่าบางทีแล้ว คือบางคนก็บอกว่ารักคนที่เขารักเรามันมีความสุขมากกว่าแต่เอาจริงนะต่อให้เขารักเรามากแค่ไหนแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเราก็มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าจะให้คนอื่นเขามีความสุขหรือจะให้ตัวเรามีความสุขเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะค่ะคุณอยาก รักคนที่คุณรักมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ go on ได้ค่ะมันไม่มีอะไรผิดถูกหรอกในเรื่องของความรักอะขนาดความรักของพ่อกับแม่พ่อแม่บางทียังรักลูกไม่เท่ากันหรือแม่เรายังรักเรามากกว่าเลยมากกว่าที่เรารักแม่เราหรือบางทีเราอาจจะรักเราแม่กว่าที่แม่รักเราก็ได้คือมันไม่มีอะไรผิดไม่มีถูกค่ะมันความรักมันตีค่าไม่ได้แบบเราเอามาวัดตวงชั่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการนะมันจะดีที่สุด โอเค สังเกตไหมว่าไพ่เขาว่ามันขึ้นแต่ไพ่เหรียญ มันเป็นไพ่ของคนที่ เห็นคือตุ๊กถ้าตุ๊กพูดตรงๆนะตุ๊กคิดว่าเขาเห็นค่าในตัวของเขาเองเยอะเขาอาจจะตีค่าของตัวเขาเยอะแล้วก็ รักตัวเองเป็นคนที่รักตัวเองมากๆแต่ไพ่เขาก็เป็นคนอ่อนไหวเช่นเดียวกันคือ ไพ่คุณตั้งแต่แรกอะเป็น Queen of Cups ตั้งแต่แรกมีความอ่อนไหวตั้งแต่แรกเลยแต่ไพ่เขาอะค่ะ มันต้องเป็นคนที่สุดๆจริงๆอะในความสัมพันธ์นี้สมมุติถ้าไม่ได้คุยกันนะ คุณเนี่ย3วันคุณจะบ้าตายแล้วจะตายแล้วไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวฉันไม่ไหวแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะต้องผ่านไปสัก2อาทิตย์เดือนหนึ่งอะไรแบบนี้ถึงจะมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันขาดหายไปจริงๆว่ะมันไม่ได้ว่ะเราทำยังไงดีวะอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กขอดูแป๊บนึงนะว่ากล้องตุ๊กแบตจะหมดหรือเปล่า โอเคไปต่อได้ เพราะตุ๊กอยากเปิดไพ่ให้ครบค่ะ โอเค <laughs> ตลกอ่ะ มีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะพอคุณ balance ชีวิตตัวคุณเองได้อะคือบางทีแล้วอะมันอาจจะมาจากการที่คุณ manifest อะไรแล้ว กฎแรงดึงดูดมันมีจริงอะ คุณพยายามที่จะ specific ลงไปว่าคุณอยากได้คนนี้คนนี้อะแต่คุณอาจจะ ได้บางคนที่เหมือนกับคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะ ถ้าเราตัดเรื่องคนใหม่ไปเลยอะตุ๊กมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้พอคุณ balance ตัวเองจริงๆแล้วคุณเข้าใจตัวเองจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองจริงๆอะ จะเป็นเขาที่กลับมายื่นความรักให้กับคุณค่ะ ส่วนตัวเขาเองอะค่ะไม่ชอบความเงียบแล้ว ไม่ชอบแล้วไม่เอาแล้วแล้วก็มีความรู้สึกถึงความ อึดอัดโศกเศร้าแต่ก็ยังเป็นตัวเขาอยู่นะ พยายามที่จะแบบว่าฉันอยู่ได้ฉันอยู่ได้แต่ว่าตุ๊กคิดว่าเขาพร้อมที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ มาสุดท้ายละ ก่อนที่เราจะดู action นะ ค่ะชัดเจน ตุ๊กคิดว่าตัวคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่เขาน่าจะพร้อมจริงๆแต่คุณจะรู้สึกแบบ ฉันยังไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอะ ฉันแบบเหมือนพอฉันแบบรู้สึกดีกับตัวเองแล้วฉันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นส่วนตัวเขาก็จะตีกับตัวเองค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบหยินหยางเป็นอะไรที่แบบว่าตัวร้ายตัวดีไอ้ตัวนึงก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะไปแล้วนะเว้ย เขาจะไม่อยู่แล้วนะเว้ยแกจะเสียเขาไปแล้วนะอีกตัวนึงก็บอกไม่หรอกเขากลับมาหาฉันเสมอเพราะฉันหล่อฉันเท่ฉันสวยฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่บอกไม่รีบกลับไปเลยเห็นไหมว่าเขามีคนใหม่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะยังคงตีกับตัวเองอยู่นะ อย่างนั้นตุ๊กขอรวบไพ่ก่อน ตุ๊กขอดู action หน่อยค่ะ action ของความสัมพันธ์นี้ มาแล้วค่ะไอตัวดี ตุ๊กคิดว่าคนคนนี้ต้องมีคนไปสะกิดต่อมค่ะต้องมีคนไปสะกิดต่อมเขาให้เขาได้รับรู้ว่าเขากำลังจะเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไป แล้วก็ชีวิตเขาอะ มัน short มากๆคือชีวิตคนเรามันสั้นถ้าเขาไม่คิดจะ take action หรือจะทำอะไรเลยนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันหลุดลอยไปแล้วเขาจะไม่เจออะไรที่ดีกว่านี้แล้ว ไพ่เขาจะเลือกได้และตัดสินใจได้แล้วจะ พร้อมที่จะมอบความสัมพันธ์ให้ กับคุณจริงๆ แบบถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นั่นคือเขาจะมอบความชัดเจนให้กับคุณเลยแบบชัดๆ คือตุ๊กจะบอกเลยว่าเขาจะไม่เชื่อ ความรู้สึกตัวเอง คือเขาจะเชื่อความรู้สึกตัวเองพูดผิด เขาจะเชื่อความรู้สึกตัวเองมากขึ้น เขาจะไม่มองหาเหตุและผลอะไรใดๆแล้ว ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะใช้เหตุผลเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้จะใช้ความรักล้วนๆเลยแบบ ฉันรู้แล้วฉันขาดเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันควรที่จะ เหมือนแบบคนเราอะรู้ว่า ต้องกินข้าวอะ ก็ต้องกิน เพราะไม่งั้นถ้าไม่กินข้าวก็ไม่โตอะเขาก็แบบเห็นคุณเป็นข้าวหรือเห็นคุณเป็นคนที่เติมเต็มในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาต้องตัดสินใจแล้ว ถ้าเขาไม่ตัดสินใจอะ ไออันเนี้ยวุฒิภาวะของเขามันคือคนไม่มีวุฒิภาวะละ อีทางที่อีกยาวไกลมันไปต่อไม่ได้คุณดูดิ ตุ๊กไม่รู้ว่าใครพยุงใครนะ ตุ๊กพูดตรงๆ บางทีมันอาจจะเป็นคุณพยุงเขาก็ได้ หรือเขาพยุงคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเส้นทางนี้เดินไปคนเดียว ตุ๊กว่าเหนื่อยแน่นอน แล้วก็โคตรเหงาเลยดูดิ ไม่มีอะไรให้แวะข้างทางเลยน้ำก็ไม่มีกิน แต่ถ้ามีคุณมันก็จะรู้สึกแบบ ทางมันสั้นลง เพราะฉะนั้นเขาจะตามหาความสุขแล้วค่ะ แล้วตุ๊กคิดว่า มันจะมีแรงสนับสนุนจากหลายๆคนด้วยที่บอกเขาว่าเฮ้ยเขาควรที่จะทำอะไรแบบนี้แล้วอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรหรือบางทีคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ มีใครหลายๆคนในความสัมพันธ์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะความสัมพันธ์ที่เขาต้องเลือกอ่ะมันกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเหมือนอาจจะทิ้งขว้างมาตลอด หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นของตายมาตลอดอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยที่ดีเท่ากับความสัมพันธ์ที่มีกับคุณค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขสมหวังในความรักทุกท่านเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ